เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS
คือมาอีกเรื่องนึงดีกว่า
อืม
เรื่องนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เพียงแค่โพสต์ข้อความเดียวในสื่อโซเชียลคุณผู้ชมแต่มันกังวานและมันดังไกลมากๆ
อ่า
เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึก สะท้อนให้เห็นถึงชีวิต สะท้อนให้เห็นถึงมุมมองต่างๆ ได้เป็นอย่างดีสำหรับคุณนุ่นวรนุช
อ่ายังไงแม่
ส่วนใหญ่เนี่ยนะคุณนุ่นเนี่ยก็จะโพสต์เล่นสเก็ตบอร์ดเล่นเซิร์ฟสเก็ตเล่นอะไรของเธอไป
เออ
แต่ว่าการที่มาโพสต์ข้อความแบบนี้เนี่ยแสดงว่าไม่ไหวแล้วจริงๆหรือมันอยากจะบอกอะไรภายในใจอย่างมากเลย
เออ
คุณนุ่นวรนุชค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาก็โพสต์ข้อความใน IG Story นะ เป็นภาษาอังกฤษคำเดียวสั้นๆ
อืม
Hope H O P E ค่ะ Hope ที่แปลว่าความหวังนั่นเองค่ะ ซึ่งต่อมาหลังจากนั้นค่ะ
อ๋อ
ก็ข้อความเป็นภาษาไทยก็มีการโพสต์ต่อเลยนะ วัคซีนทางเลือก
อ๋อ
นี่คือข้อความต่อไปหลังจากโฮปเสร็จใช่ไหมคุณผู้ชมที่แปลว่าความหวัง คุณนุ่นวรนุชก็มีการโพสต์ต่อค่ะ โพสต์คำว่าวัคซีนทางเลือก หลังจากนั้นค่ะ ข้อความต่อไปตามมาอีก
อืม
for people
อ๋อ
แปลเป็นไทยว่าสำหรับประชาชน
ครับ
นั่นหมายความว่า 3 คำนี้มันต่อเนื่องกัน
อืม
Hope ความหวัง วัคซีนทางเลือกสำหรับประชาชน
เออ
นี่ค่ะคุณผู้ชมขาทำพูดแล้วขนลุกทำให้หลายๆคนสะเทือนค่ะ โดยเฉพาะชาวโซเชียลเขาบอกแบบนี้เลยนะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าคุณนุ่นก็เป็นหนึ่งคนที่ไม่นิ่งนอนใจ
อืม ครับ
ในเรื่องนี้ก็อยากจะช่วยเหลือในส่วนของ
อ่า
ความหวัง
อ่า
วัคซีนทางเลือก ในส่วนของประชาชนที่จะต้องได้วัคซีนที่ดี
ครับ อืม
มาฉีดบ้าง เพราะว่าตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมขาหลายๆคนเนี่ยก็ตามหาวัคซีน วัคซีนกูอยู่ไหน
เออ
ตามหากันใหญ่เลยนะคุณผู้ชม แต่ก็ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่าเราก็ต้องสะกดคำว่ารออดิฉันเนี่ยสะกดมานานมากและหลายเดือนแล้วจนไม่อยากจะรออแล้วนะ
อืม อืม อืม
เอาเป็นว่าทุกๆคนจะต้องได้รับการฉีดวัคซีน
ครับ
ที่ ดี
อืม
วัคซีนที่ดีคืออะไรไม่ใช่วัคซีนที่เขาบอกกันนะว่าต้องเป็นวัคซีนนั้นวัคซีนนี้แต่เรามองว่าเป็นวัคซีนที่เราสามารถเลือกได้เลือกฉีดว่าจะฉีดวัคซีนยี่ห้อใด
เออ เออ
ส่วนคุณหมอคุงเนี่ยดิฉันได้ไปฉีดวัคซีนน้ำมันหมู
เออไม่ฉีดนะ
เธอเหมาะ
หนูไม่ฉีด
อ๋อไม่ฉีดอะไรเลย
ไม่หนูอะฉีดวัคซีนแต่วัคซีนน้ำมันหมูหนูไม่ฉีด
อ๋อ ดิฉันให้ฉีดน้ำเกลือ
<laughs> เออ
ให้ฉีดวัคซีนน้ำเกลือ
เออ
ได้ไหม
ไม่ได้
คือต้องบอกว่าเรื่องวัคซีนค่ะคุณผู้ชมขาหลายๆคนก็หาทางออกกันอยู่หลายๆคนก็ถกเถียงกันอยู่เอาเป็นว่าค่ะเราเนี่ยต้องได้รับการฉีดวัคซีนแต่ได้รับการฉีดวัคซีนยี่ห้อใดได้รับการฉีดวัคซีนเมื่อไหร่
เออ ครับ เนาะ ครับ
รออซึ่งไม่อยากจะพูดอีกต่อไปแล้วเรื่องนี้มันยาวค่ะ
อืม สรุปทุกคนจะได้ฉีดไหมแม่
ใช่พูดแล้วขึ้น
ได้ฉีดไหมเอาดีๆต้องได้ฉีดนะ
พูดต้องได้ฉีดค่ะ ถ้าไม่ได้ฉีดเนี่ยดิฉันจะฉีก
แม่ฉีดแทนได้ไหม
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
<laughs> เอออ่ะ
เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์